สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านนะครับมาชมจอตรงรุ่นนะครับของ บี เอ็ม X วัน นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับจอที่เป็นระบบ Android ที่ภาพคมชัดที่สุดนะครับ ระบบเดิมอยู่ครบสมบูรณ์ที่สุดนะครับ มาพร้อมกับที่นำทางทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เล่นหนังแบบ Full เอช ดี ได้สบายสบายภายในรถ บี เอ็ม คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาของจอที่ตรงรุ่นเนี่ยของ บี เอ็ม เนี่ยเป็นแบบไหนครับ
ล็อกรถยังคุณตั้ม
อ่าฮะ ล็อกยังไงวะ อย่าถามผมเยอะครับ <laughs> อันนี้นี่นี่อ่า <laughs> ชัดเจนไหมครับอ่าฮะ อ่ะครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน ในรถ บี เอ็ม X วัน นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดคันนี้แล้วนะครับ อันนี้คือระบบเดิมของรถนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับของ Idrive นะครับ ผมก็ยังคงหมุนนะครับ ใช้งานระบบเดิมของตัวรถได้หมดนะครับ ยังโชว์สถานะของตัวรถนะครับอ่าฮะ ครบครันนะครับ มัลติมีเดียต่างๆนะครับ เป็น ซี ดี เพลงของตัวรถนะครับ หรือว่า ยู เอส บี เดิมของตัวรถเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ปกติ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างใช้ หมุนทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นของ บี เอ็ม ดี ๆ นี่เองเลยนะฮะ ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้เลยนะครับว่า ความเจ๋งมันเป็นแบบไหนนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมจะหมุนไปเล่นระบบเดิมๆของตัวรถ
โดยให้ตัวแทนผู้เสียหายเพียงหนึ่งคนเป็นโจทก์ได้
เห็นไหมฮะ
เช่น คดีละเมิดคดีผิดสัญญาคดีคุ้มครองผู้บริโภคเป็นต้น
มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยผมก็ยังใช้งานได้ปกติ เห็นไหมฮะ
ซึ่งเป็นวิธีที่สามารถคุ้มครองผู้เสียหายจำนวนมากในการดำเนินคดีเพียงครั้งเดียว
ระบบเดิมอยู่ครบ หน้าจอคมชัดมากๆผมบอกได้เลยว่าคมชัดกว่าจอที่มาจากศูนย์อีก
ช่วยให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
นะครับถือว่าความคมเนี่ยคมมากๆเลยนะครับ
หลีกเลี่ยงความซ้ำซ้อนของคดีที่จะขึ้นสู่ศาล
การ setting ต่างๆก็ยังคงอยู่นะครับ
อำนวยความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียหายที่ไม่มีความสามารถฟ้องคดีด้วยตนเองได้
เนี่ยฮะ
โดยการดำเนินคดีแบบกลุ่มจะเป็นมาตรฐานที่สร้างความเข้มแข็ง
อ่าฮะ แล้วว่าความเจ๋งของมันไม่เป็นแค่นั้นครับมันไม่สุดอยู่แค่นั้น
ให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสในสังคมได้เป็นอย่างดี
ความเจ๋งของมันเจ๋งอย่างที่ว่ามันสามารถที่จะเล่นระบบที่มันเป็น Android ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ ปึ้ง เห็นไหมฮะ
กดไงนะคะคุณตั้ม
นี่เลยครับ กดคำที่ว่า Option นะครับ กดอีกทีหนึ่งปั้ง มันจะกลับมาที่ระบบของตัวรถนะครับ กด back ออกไปก่อนนะฮะ กด back ออกไปก่อนนะฮะ อันนี้คือตัวรถนะครับ ผมกด Option ทีหนึ่งนะครับ ปึ้ง อ่า เห็นไหมฮะ เข้ามาที่ ระบบที่เป็น Android แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ผมสามารถทัชสกรีนเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้หมดนะครับ รวมถึงหนังหรือว่าระบบดิจิตอลทีวีต่างๆนะครับ สไลด์มาเห็นไหมลื่นไหลมากนะครับ สัมผัสเบาๆ กับหน้าจอคมๆนะครับ work มากๆ ผมแชร์ hotspot มือถือแล้วนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กับมือถือผมเรียบร้อยเลยครับ ระบบเนี่ยเป็น Android นะครับ ที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมในรถ BMW เลยนะครับ เข้า YouTube นะครับ เข้ามาก็สามารถที่จะเล่น เอ็ม วี ต่างๆได้นะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ work เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ จิ้มเข้ามาไม่รู้ เอ็ม วี ไทยจิ้มไปก่อนครับ เป็นไผ่นะฮะ พี่ไผ่นั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ แตะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกคุณภาพของภาพนะครับ ได้ อันนี้สูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ ดูความคมชัดของตัวภาพ ตัวหนังสือนี่คมมากครับ เสียงที่พวงมาลัยนี่ยังเล่นได้ตามปกตินะครับ
ครับ เรียบร้อย สวยสวยสวยเว้ย
เห็นไหมฮะ
โอ้ยไผ่ นี่แกยังติดตามมองเขาอีกเหรอวะเนี่ยฮะ
อันนี้เล่นสดๆจาก YouTube ได้เลยนะครับ ในรถ บีเอ็มนะครับ
ตั้งเยอะแยะทำไมลูกคบไอ้สองคนนี้ พ่อว่าลูกอย่าไปคบมันเลย
อ่าฮะ
ขอโทษนะครับเอาอาหารมาส่งครับ
เอาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอนะครับ
แล้วมาส่งบ่อยๆนะไอ้ควาย
แน่ นี่ครับ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอ ถัดมาก็สามารถที่จะดาวน์โหลด YouTube มาเก็บไปได้ผมลงไว้ให้แล้ว และในเก๊ะอ่าลืมบอกไปมี ยู เอส บี เส้นใหม่มาสองเส้นนะครับ ไว้เสียบหนังนะครับ เอาหนังใส่ ยู เอส บี มานะครับ เห็นไหมฮะ เอาหนังใส่ ยู เอส บี มาเสียบเล่นได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ถือว่า work มากๆอ่าฮะ นี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเล่นหนังให้ดูนะครับ เล่นผ่านโปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ Player ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บเข้ามาแล้วครับ กดเล่นได้เลย เนี่ยฮะ เสียงดีมากๆครับ
Mantle passed
เนี่ยก็หึมเลยนะฮะ
warrior to warrior.
โหลดหนังมาดูสบายๆ คอนเสิร์ต music เพลงต่างๆ ได้หมด แต่นะฮะ รูดฝั่งนี้เป็นแสง รูดฝั่งนี้เป็น volume เห็นไหมฮะ กอได้เลย
Second time.
อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ
Just to win us.
จอแบบ wide screen อ่า ภาพคมชัดมากๆ นะครับ หน้าจอเป็น capacitive แล้วนะครับ
Almost killed the wrong man.
ถือว่าดีกว่าจอที่มาจากศูนย์เยอะนะครับเรื่องความคมชัด
Vengeance has consumed you.
นะฮะ รวมทั้งลูกเล่นนะฮะ ลูกเล่นต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆ
Consumed
นะครับ มาเต็มมากๆ มาครบเลย ถ้าขับรถระดับนี้ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับการลงทุน นะครับ
Don't let it consume me.
ครั้งเดียวจบนะครับ ไม่ต้องไปใส่ interface แล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะสำหรับรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้นะฮะ interface ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ จอตรงรุ่นมีมาแล้วนะฮะ ที่เป็น Android ดูความคมของภาพเห็นไหมฮะ
Living in a land I don't
สุดยอดมากๆครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบแล้วล่ะ
Both victims.
อันนี้ผมให้จองอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า
I can help
สินค้าเนี่ยผมจะออเดอร์ตามที่ลูกค้าต้องการอย่างเดียวนะครับ เนี่ยฮะ
Let them try.
work มากกด back ออกมานะครับ ก็ยังไปเล่นอย่างอื่นได้อีกนะครับ รวมถึงใช้ฟังอ่าฟังเพลงผ่าน JOOX ก็ได้นะครับ ฟังเพลงออนไลน์ผ่าน JOOX ก็ได้อ่าเล่นให้ดูนะครับ ตรงส่วนนี้ขับรถไปก็จะฟังพงฟังเพลงไปได้หมดครับ เพลงฮิตเพลงอะไรก็เล่นได้หมดอ่า กดเข้าไปอ่า work คุ้มสุด work สุด เห็นไหมฮะ อ่า กดเล่นแล้วกดออกมาก็ได้ อ่า เห็นไหมฮะ ผมยังไม่ใช้งานในส่วนของ Google Map เสียงดีมากๆ อ่า work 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 เห็นไหมฮะ จับพิกัดได้แล้ว ซูมเข้าไป ซูมมันเข้าไป อ่าฮะ อ่าฮะ ซูมเข้าไปครับ ปึ๊บปั๊บ รอให้เน็ตผมโหลดนิดนึงนะฮะ เน็ตผมใช้งานเยอะมากวันนี้นะครับ อ่าฮะ สามารถค้นหานะครับ อ่าฮะ เห็นไหมฮะ แตะค้นหาได้เลยนะครับ พิมพ์คีย์บอร์ดต่างๆนะครับ กดเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ อ่าฮะ เจอแล้วครับ เมกาบางนาขึ้นมานะครับ กดเข้าไป ปุ๊บปั๊บ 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 อ่า จับพิกัดและกดนำทางนะครับ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ work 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 นะครับ จอเจ๋งๆแบบนี้ต้องรีบไขว่คว้ามาเป็นเจ้าของไว้แล้วนะครับ อ่าฮะ สิบแปดนาที อ่าฮะ นิ้วผมแตะไม่โดนนะฮะ รับทราบ โอเค เอาแป๊บหนึ่ง โอเค คำนวณเส้นทางนะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ปุ๊บปั๊บ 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 รถติดมาก
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
อ่า เห็นไหมฮะ ก็ยังฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ใช้แผนที่นำทางไปด้วยได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ไม่ใช้ก็กด back ออกมานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ระบบเดิมต่างๆยังอยู่แล้วยังอยู่ครบนะฮะ ของตัวรถยังเสียบ ยู เอส บี เดิมของรถใช้งานได้นะครับ ส่วนนี้ นะฮะ กด back ออกไป ออกไป อ่าฮะ โอเคนะครับ เข้ามา อ่าฮะ นะฮะ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ work มากนะครับ เล่นไปเยอะๆ แอปพลิเคชันเนี่ยค้างมาเต็มเลยนะครับ เราสามารถที่จะ ปิดนะฮะ สไลด์ สไลด์ออกไป สไลด์ออกไปนะฮะ เคลียร์มันบ้างนะครับ เคลียร์มันออกไป แค่นั้นเองนะครับ กด home ออกมา เห็นไหมฮะ มี Equalizer นะครับ ปรับเสียงได้ด้วยฮะ อ่า เห็นไหมฮะ work work นะครับ ถือว่ามาครบนะครับ อ่า มาเต็มมากๆนะครับ กด back ออกมานะครับ เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ Tuner ที วี นะครับ อ่าฮะ ปึ๊บปั๊บกดปิดเพลงปึ๊บปั๊บเห็นไหมฮะปิดปึ๊บปั๊บนะครับเข้า tuner นะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือดูทีวีแล้วนะครับตรงส่วนนี้นะครับ work มากๆเลยนะครับก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนนะฮะช่องนะครับผ่านรีโมทนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะฮะกดปุ๊บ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 ยิงไหมฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ อย่างนี้ได้เลยนะฮะ นี่เลือกช่อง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 สามช่องสาม อ่า ปึ๊บ เห็นไหมครับ
ถึงแม้ว่าเราจะพยายามขนาดไหนก็ตาม
เห็นไหมฮะ
โทนี่
ภาพคมชัดนะครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ย
ฉันไม่รู้จะต้องบอกเธออีกกี่ครั้ง
คมชัดสุดๆนะครับบอกเลยว่าหน้าจอคมชัดสุดๆเลยให้คุณภาพของภาพที่ใสนะครับแล้วก็คมชัดมากๆในบี
ว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยว อย่างน้อยเธอก็ยังมีฉัน
เอ็ม X วัน นะครับตัวใหม่นะครับตัวนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ
ที่คอยรับฟังเรื่องของเธอเสมอ
รูดออกมานะครับเนี่ยฮะจอลงช่องเดิมสวยงามนะครับ อ่าเห็นไหมฮะไม่ต้องมายุ่งกับระบบอะไรของรถเลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับ อ่า นี่ work มากๆนะครับสไลด์กลับมาได้หมดนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จอเดิมนะฮะให้ดูจอเดิมก่อนเห็นไหมเอ่ย อันนี้จอเดิมที่ผมถอดออกมานะครับอันนี้คือจอเก่านะครับ จอเก่าที่มากับ บี เอ็ม นะฮะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือจอใหม่ ความหรูหรานะฮะอันนี้เป็นโครเมียมนะฮะ ขอบเป็นโครเมียมเงานะของเดิมศูนย์จะไม่ใช่นะเป็นทำสีธรรมดานะฮะอันนี้เป็น เป็นโครเมียมนะฮะชุบโครเมียมอาจจะเงากว่าผมว่าสวยกว่าด้วยนะครับอ่า สุดยอดแล้วครับอ่าฮะกล้องรอบกล้องถอยใช้งานได้ปกตินะเข้าเกียร์ถอยนะครับเห็นไหมฮะ เข้าเกียร์ถอยเนี่ยเกือบลืมเลยฮะ ว่ารถคันนี้มี กล้องถอยมาแง่เห็นไหม ระบบเดิมตัวรถอยู่ครบเห็นไหมครับ คมชัดมากๆนะครับ ปึ๊บปั๊บกลับมาก็มาเล่น แอปพลิเคชันต่างๆมีให้ดาวน์โหลดเพียบเลยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆผ่าน Play Store ได้เลยอ่า work มากๆนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ผมบอกได้เลยนะครับในตระกูล บี เอ็ม เนี่ยต้องรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับว่ารถของรุ่นที่พี่ขับอยู่เนี่ยทำได้ไหมนะฮะที่เป็นระบบ Android แบบนี้นะครับถือว่าครบเลยครับคุ้มค่านะครับกลับไประบบเดิมรถบ้างดีกว่านะครับอ่าฮะ ปุ๊บปั๊บเห็นไหมฮะ การใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ บี เอ็ม นะครับตัว เอ็กซ์ วัน นะครับตัวใหม่นะครับอ่าฮะก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่ MIRAGE AUDIO ครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับหรือว่าติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เจ็ด สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับย้ำเลยนะครับจอดีๆนะครับ ฝีมือคุณภาพงานติดตั้งนะครับต้องที่ MIRAGE AUDIO สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมลานะครับพี่ๆแฟนเพจไปแล้วกับเทคโนโลยีใหม่ๆจอใหม่ๆนะครับแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ